พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมครับเปิดครับ
พี่ตั๊กตอบว่าราศี
ครับผม
พี่บีมจะแต่งแบบสายฟ้าฟาดยังไง
สายฟ้าฟาด วันที่แต่งงานเนี่ยฟ้าจะร้องหนักหนัก แค่นั้นไม่มีอะไร
คือวันที่เขาแต่งงานฝนตกหนักและฟ้าฟาดลงมาปุ้งปังปุ้งปัง
ขำใช่ไหมไม่ไหวจะเคลียร์ ราศีธนู
ดูครับคุณตั๊กนี่นะครับเพราะว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วครับจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวจริง ๆ แล้วเขาเป็นคนที่มีหลักในความคิดของของเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มากๆ ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็น แล้วเขาคบกับแฟนคนนี้เขามานานพอสมควรแล้ว ก็แล้วได้ข่าวอันนี้พี่พูดได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ข่าวว่าเออเดี๋ยวแฟนเขาจะย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วเพราะว่าเขาอยากขาดจากทางนู้นแล้ว
เรื่องงานเรื่องงาน
เออ
เออ
นั่นแหละแล้ว
เลิกเป็นแอร์แล้ว
แล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็ช่วงนั้นอาจจะมีเวลาด้วยกันมากขึ้นก็
ต้องมีคนหนึ่งเลือกต้องมีคนหนึ่งเลือกเพราะไม่งั้นชีวิตครอบครัวจะไม่เกิด
ใช่
มาถึงพี่บอลนะฮะ
พี่บอล
มีคนพาดพิงคุณด้วย
ราศี ราศี เมถุนค่ะ
คุณอ้วนนะฮะ
คุณอ้วนรังสิตครับ
ทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นคุณอ้วน
เขาบอกว่าแต่งสายฟ้าฟาดใช่ไหมฮะ
ยังไม่หยุดเลย
ไม่ใช่ที่
การทำงานการทำงานเนี่ยยังรับงานอยู่เหรอ
ไม่สายฟ้าฟาดอยู่ดีก็แต่งนะ
ใช่ไงก็
ก็มี plan นะ
ก็คืออย่างพี่ตั๊กเนี่ย
ของพี่ตั๊กเนี่ย
พี่ตั๊กเนี่ยเขาเขาเขา วางแผนอยู่แต่ คืออ้วนเขาเขาเลื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เจอไปว่า
ผ่านไปก่อนดีกว่า
ช่างมัน ช่างมันอ้วนรังสิต
อ่าอ้วนรังสิตอ้วนรังสิตมาถึงแก๊ปครับ
น้องแก๊ปตอบว่าราศี
ราศีกัน ทำไมครับ
จริงเพลินไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบพาดพิงเอมี่โดยตรงแต่เพลินมีเพื่อน
ครับ
อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็
ใช่
เพื่อนมีเพื่อนจะแต่ง
รุ่นเดียวกันไหมรุ่น
เดียวกันครับ
รุ่นแก๊ปเนาะงั้นแก๊ปก็ใกล้แล้วนะใกล้จะแต่งแล้วเหมือนกันอ่ะมา
พี่เป้
พี่เป้ตอบว่าราศีธนูค่ะพี่ตั๊กค่ะ
เนื่องจาก
ครับ
เนื่องจากว่าเห็นพี่ตั๊กเขาดูบ้าๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวจริงที่เราได้มีโอกาสร่วมงานกันมีโอกาสคุยกันนั้น
เป็นคนดี
บ้ากว่าครับ
อะไรของเป้อะคะ
ก็ก็คือว่าเขาพร้อมแล้วคือถ้าเกิดจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็น่าจะน่าจะไม่เป็นไร
เออเนาะนี่แหละเอามาอาจารย์ลิง
ฟันทิ้งซุปตาที่ในช่วงนี้จะได้แต่งงานสายฟ้าฟาดคือราศี มีคนถูกนะครับ ราศี ราศี เมถุนครับ
นั่น
การแต่งงานเป็นเรื่องที่หลายคนปรารถนาในสิบสองราศี ชาวราศีเมษหลายคนอาจจะทายมีเกณฑ์ได้แต่งงานราศีตุลมีสิทธิ์ได้แต่งงานพฤหัสทับลัคนาราศีเมษเล็งรักคนอยู่ในราศีตุลมีเกณฑ์แต่งงานแต่ไม่ใช่สายฟ้าฟาดอาจจะวางแผนไว้แล้ว จึงมาสู่การแต่งงานแต่สายฟ้าฟาด ในกรณีที่ได้แต่งงานนั้นได้แก่ชาวราศีเมถุนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คนเกิดราศีเมถุนส่วนใหญ่รักอิสระและที่สำคัญผมตั้งข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าราศีเมถุนในห่วงช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมามีเกณฑ์เลิกกับคนที่ไม่ใช่ และตอนนี้จะเจอคนที่ใช่ และโดยเฉพาะคุณที่เกิดในราศีเมถุนตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาที่ผ่านมานะฮะดาวคู่ครองหรือคนรักเป็นลาภะ แก่คนที่เกิดในราศีเมถุนปัตตนิคือคู่เป็นลาภะแปลว่าจะเจอคู่แล้วเกิดลาภงานเข้าคบแล้วดีมีแต่ข่าวดีสำหรับคนดังคบคู่แล้วดีเกื้อกูลกันเสริมกันไม่หักล้างไม่ทำลายกัน และประเด็นสำคัญคือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมากุมรักในขณะนี้ ดาวอังคารแปลว่าเด็ดขาด เหงาเบื่อเบื่อความเป็นโสดเจอคนนี้แล้วสบายใจอุ่นใจอยากแต่งงานใครที่ขอแต่งงานตอนนี้แต่ง ถ้าขอก่อนหน้านี้อาจจะยื้อไว้ก่อนยังสวยอยู่ยังหล่อเลือกได้ยังสวยเลือกได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเอาเหอะ พอดีแล้วและจะต้องเป็นไปโดยความรู้สึกที่ ชิลๆสบายๆไม่ได้เครียดอะไรและจะดำรงจนถึงประมาณสักประมาณเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลอย่างนี้และยาวที่สุดมิถุนาปีหน้าวันที่สิบห้าแล้วน่าจะเป็นเรื่องดีนะครับจึงนำมาสู่บทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีของซุปตาในช่วงนี้ที่จะได้แต่งงานแบบสายฟ้าฟาดได้แก่ ราศีเมถุนฟันธงครับ
รับน้อง
เรื่องดีไหมเนี่ย
รับน้องรับน้องเอาอย่างนี้อย่างนี้ก่อนไม่เกี่ยวกับตัว
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
น้องอ้วนเกี่ยวกับเฉพาะคนที่เป็น
ครับ
เกี่ยวครับเกี่ยว
รา ราศีเมถุน
มันต้องเกี่ยวสิครับ
กำลังจะบอกว่าสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ต้องนับน้องอ้วนก็ได้ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ห่วงหรือเป็นห่วงความความเป็นโสดของตัวเองก็แต่งได้เลยเป็นเวลา
ครับ ใช่
อ่า
ที่เหมาะสมเป็นเวลา
ถูกต้องครับ
หรือว่าเจอคู่
ที่เหมาะสม
ใช่
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับสามารถคบได้แต่คุณอ้วนนั้นคบเยอะหลายคน
ใช่ ใช่ อืม
หรือเปล่าไม่หรือเปล่าตอนนี้โสดหรือว่า
ตอนนี้โสดครับโสดสนิทเลยครับ
โสด โสดสนิทนะครับสนิทใครบ้าง
ครับ อ้วนอาจจะยังไม่ได้แบบไม่ไม่รู้ว่ามีภาพหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งชีวิตเราถึงเวลาที่เหมาะสมอะคิดถึงภาพการแต่งงานไหม
ก็
ครอบครัว
ก็คิดครับ
คิดถึงจะแต่งงาน
ของเรา
คิดครับแต่ว่าต้องเป็นแบบว่าถึงวัยที่เหมาะ
ไหม
เหมาะแล้วอืม
แล้วก็ ฐานะด้วยครับเพราะผมเป็นคนที่เออรักใครเนี่ยก็ต้องดูแลพิเศษครับต้องมีมี
หลักฐานที่มั่นคง
มีเอ่อหลักฐานที่มั่นคงที่แบบว่าจะไปดูแลเขาได้ดีครับ
อืม
ครับ
ถามจริงๆโดยโดยทั่วไปหนุ่มๆอ่ะเขามีกะเกณฑ์ไว้ไหมว่าเอ๊ะสามสิบห้าสามสิบหกหรือต้องสี่สิบอะไรเงี้ยถึงจะแต่งมีเลขไหม
เออกี่อายุเท่าไหร่อะไรต่อไป
ของผมก็น่าจะเป็นประมาณสักสามสิบสาม ครับ
เอออันนี้ความพร้อมใช่ไหมชอบผู้หญิงแนวไหนแบบอย่างอะอย่างน้องน้องน้องแน็กเนี้ยเขาชัดเจนชอบผู้หญิงที่อายุเยอะ
สามสิบ ครับ
เอออายุเยอะ
กว่า
ใช่
กว่าของของของน้องอ้วนนะครับ
เออ ของพี่อ้วนล่ะ
ของผมเหรอครับก็เออคุยกันเข้าใจกันแล้วก็
เออ
ยิ้มเก่งๆอารมณ์ดี
มีมุมมองที่เหมือนกัน
อ๋อยิ้มเก่งๆ
อารมณ์ดีครับ
อืมอืม
อ่าโอ
ชอบคนอารมณ์ดีครับ
เออเออเออโอเค
เคเอาเรื่องแฟนก็ขอให้เจอแล้วกัน
ใช
ครับผม
่
เรื่องงานดีกว่าตอนนี้มีละครมีอะไรหนังหนึ่งยังไงไหมฮะ
ครับ ครับตอนนี้ก็มีมีครับมีละครที่ on air อยู่แล้วก็มีที่ถ่ายอยู่ด้วยครับ
ครับ
อืม
ครับแล้วเสร็จนี่ก็ตั้งใจว่าจะบวช
อ๋อ
ครับ
อ๋ออนุโมทนา
อนุโมทนา
ครับ
สาธุ
สาธุ
แต่ว่ารอปิดกล้องละครก่อนครับ
ได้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 
ได้ครับได้ครับเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้คุณมีความตั้งใจขอให้เจริญในธรรมสาธุ
โชคดีค่ะน้องอ้วนโชคดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ตอบถูกไปตั้งสองคนนะคะก็คือแก้มบุ๋มนะแก้มบุ๋มมา
อ่า เอ
ถูกเลยแล้ว
อแก้มบุ๋มกับพี่บอล
แล้วก็น้องบอลใช่
ครับศึกข้อหน้าเป็นอย่างไรครับคุณพี่
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักแต่ว่าจะเป็นรักแบบไหนลุ้นกันสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ครับ